ความเสียสละของเจ้าแม่รถทัวร์คำสั่งสุดท้ายที่สร้างความประทับใจ ในวันที่ 29 กันยายน 2568 ประเทศไทย ต้องเผชิญกับการสูญเสียบุคคลหนึ่ง ที่มีอิทธิพลและความเคารพในสังคมอย่างนางสุจินดา เชิดชัย หรือที่รู้จักกันดีในชื่อ เจ๊เกียว ผู้ที่ถูกยกย่องให้เป็นเจ้าแม่รถทัวร์ของเมืองไทยการเสียชีวิตของเธอไม่เพียงแต่เป็นการสูญเสียบุคคลหนึ่งแต่ยังเป็นการสูญเสียประวัติศาสตร์ และความทรงจำที่มีค่าของวงการธุรกิจและสังคมไทยอย่างไรก็ตามคำสั่งสุดท้ายของเธอก่อนที่จะเสียชีวิตคือ เอาฉันไว้บ้านฉันจะอยู่บ้าน ซึ่งไม่ใช่แค่คำพูดง่ายๆ แต่เป็นคำสั่งที่สะท้อนถึงความเสียสละและความรักต่อ ครอบครัวที่ลึกซึ้งคำสั่งนี้ไม่ใช่เพียงแค่การแสดงออกถึงความต้องการให้ร่างกายของเธอได้พักผ่อนในที่ที่เธอรัก แต่ยังเป็นการสะท้อนถึงความคิดที่มองอนาคตไกลของเธอที่ต้องการให้ผลงานของเธอและมรดกที่เธอสร้างขึ้นได้สืบทอดต่อไปโดยลูกหลาน แต่ที่น่าสนใจคือการเสียชีวิตของเจ๊เกียว ไม่ใช่เพียงแค่การสูญเสียบุคคลหนึ่งแต่ยังเป็นการสูญเสียตำนานที่มีอิทธิพลต่อวงการธุรกิจและสังคมไทย การจัดพิธีบำเพ็ญกุศล และการรดน้ำศพของเธอได้รับการจัดโดยผู้มีอำนาจ และผู้นำระดับสูงในประเทศ ซึ่งสะท้อนถึงความเคารพและความน่าเคารพที่เธอได้รับจากสังคม การมีพวงหรีดจากบุคคลสำคัญอย่างพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีนายทักษิณ ชินวัตร และนายสุวัฒน์ ภูมิภิรมย์ ลิปตพัลลภเพิ่มเติมความสำคัญและความน่าจดจำของพิธีเหล่านี้ และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่พลาดไปคำสอนของเจ๊เกียวต่อลูกหลานของเธอไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของการบริหารจัดการธุรกิจ แต่ยังเป็นการสอนเกี่ยวกับคุณค่าของการประหยัดการวางแผนและการมองอนาคตการสอนเหล่านี้สะท้อนถึงความคิดที่ลึกซึ้ง และความรักต่อครอบครัวที่เธอมี ซึ่งเป็นบทเรียนที่มีค่าและสามารถนำไปใช้ได้ในทุกๆ ด้านของชีวิต คำถามที่น่าสนใจคือว่าคำสั่งสุดท้ายของเจ๊เกียวจะสร้างผลกระทบอย่างไร ต่อวงการธุรกิจและสังคมไทย ในอนาคต คุณคิดว่าคำสอนของเธอเกี่ยวกับการประหยัดและการวางแผนจะช่วยให้ลูกหลานของเธอประสบความสำเร็จในชีวิตหรือไม่ ขอเชิญชวนให้ทุกคนมาร่วมพูดคุย และแบ่งปันความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ในส่วนของความคิดเห็น